นี่มาย แกอย่าเพิ่งกวาดบ้านเลยแกไปปอกแอปเปิลมาให้ฉันกินกับตองก่อนแล้วค่อยกลับมากวาดใหม่
แม่คะ แม่ก็เห็นอยู่นี่คะว่ามายยุ่งอยู่กับการทำงานบ้าน กับอีแค่ปอกแอปเปิลเนี่ยแม่ปอกเองก็ได้ไม่ใช่เหรอคะ
นี่มาย ฉันให้แกไปแกก็ไปสิแกจะมายืนบ่นอะไรนักหนาฉันถามแกหน่อยเถอะลูกชายฉันแต่งแกเข้ามาเนี่ย กินข้าวฟรีหรือยังไง
แม่คะ ตัวแม่เองเนี่ยก็มีมือนะคะและถ้าเกิดแม่อยากกิน แม่ก็ไปปอกเองค่ะเพราะสุดท้ายแม่ก็กินเข้าปากแม่เองไม่ใช่เหรอ
นี่มาย ทำไมถึงพูดกับแม่แบบนี้ฮะพูดจาไม่ดีมารยาทเลยนะ
ไม่มีมารยาทอย่างนั้นเหรอ ใครกันแน่ที่ไม่มีมารยาทฉันอยู่ในบ้านของฉัน ตัวแม่เองเนี่ยก็มีบ้านอยู่แล้วไม่ใช่หรือไงฮะแต่มานั่งนอนอยู่บ้านฉันทุกวันอยู่ที่นี่อย่างสุขสบายวันๆเนี่ยก็เอาแต่นั่งดูทีวีแล้วก็ชี้นิ้วสั่งฉันให้ฉันทำนู่นทำนี่ให้คอยทำกับข้าวให้กินทำงานบ้านให้ซักผ้ากวาดพื้นเก็บที่นอนให้ฉันทำให้ทุกอย่างทั้งๆที่ฉันกับตองเนี่ยก็เป็นสะใภ้เหมือนกันแต่แม่ลำเอียงกับมายตลอดตองไม่เคยต้องทำในสิ่งที่มายทำเลยสักอย่างเดียวกับอีแค่ปอกแอปเปิลเนี่ยแม่ใช้ตองให้ปอกก็ได้นี่ไม่เห็นจำเป็นจะต้องเดินมาใช้มายเลยแล้วถ้าเกิดแม่จะให้มายปอกจริงๆมายก็คงต้องคิดใหม่แล้วล่ะมายบอกตรงๆเลยนะตั้งแต่มายแต่งเข้าบ้านนี้มาแม่ก็เอาแต่ลำเอียงกับมายไม่เคยเปลี่ยน
นี่นางมายแกอย่ามาเปรียบเทียบกับตองเขานะตองอะเขามีหลานชายให้ฉันแต่แกอะมีหลานสาว แกนี่มันตัวกินกำไรชัดๆให้แกทำงานเนี่ยมันยังถือว่าเบาไปนะฉันเนี่ยอยากจะกระทืบแกสักสองทียังไม่หายแค้นเลย
คนอื่นเนี่ยเขาก็ชอบพูดกันนะคะว่าแม่ผัวกับลูกสะใภ้เนี่ยมันไม่มีทางถูกกันได้หรอก แต่เท่าที่มาอยู่ในบ้านหลังนี้มาเนี่ยมีแต่แม่กับมายนี่แหละค่ะที่ไม่ถูกกันเพราะแม่กับตองดูจะเข้ากันได้ดีสุดๆไปเลย พูดตรงๆนะคะ มายก็เคยคิดว่าถ้าเกิดมายจริงใจกับแม่แม่ก็จะจริงใจกับมายกลับมายทำดีเพื่อแม่มายก็คิดว่าแม่จะตอบแทนมายด้วยความดีเหมือนกัน แต่ไม่เลยแม่ก็ยังรังเกียจมายแล้วก็รังแกมายอยู่วันยังค่ำ มายเลี้ยงหมาเนี่ยมันยังรู้จักบุญคุณมากกว่าแม่เลยค่ะ มายทำความสะอาดทำทุกอย่างในบ้านหลังนี้เพื่อแม่ แต่แม่ไม่เคยคิดถึงมายเลยสักนิดเดียว ฟังนะคะต่อไปเนี้ยมายจะไม่คอยเป็นคนรับใช้ให้แม่กับตองอีกละ
นี่ทำไมแกคิดว่าฉันง้อแกนึงเหรอแกอยากไปแกก็ไปเลยเฮ้ย เงินก็ไม่มีงานก็ไม่มีทำบ้านตัวเองก็อยู่ไกลแหมเดี๋ยวมันก็กลับมาเองแหละแล้วถ้ามันกลับมาครั้งนี้นะมันไม่ยอมขอโทษก้มหัวอีฉันฉันจะปล่อยให้มันไปนอนข้างบ้านเลย
ดีค่ะแม่ แม่คะ นี่มายมันยังไม่กลับมาอีกเหรอคะเนี่ย ตองว่าแม่ตามมายมันกลับมาค่ะ ที่ตอนนี้ตองหิวแล้วลูกชายตองเนี่ยก็หิวมากแล้วนะคะ เป็นลมเป็นแล้งขึ้นมาจะทำยังไงอะ แม่คะ หลานชายแม่เนี่ยเขาต้องกินนะคะ ไม่งั้นเขาก็ไม่มีแรงอะสิคะ
ได้ลูกตอง เดี๋ยวแม่จะโทรหามันเดี๋ยวนี้แหละ ถ้าแม่ไม่กลัวหลานชายแม่หิวข้าวแล้วก็แม่ไม่มีวันโทรเรียกมันกลับมาหรอก
อืมฉันว่านะแม่ผัวแกก็ทำเกินไปจริงๆอะแล้วแบบเนี้ยแกทำไงต่ออะ
ก็น่าน่ะสิ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องเอายังไงต่อ แต่ที่ฉันคิดไว้นะ คือฉันไม่มีทางกลับไปบ้านหลังนั้นแน่ ฉันไม่มีทางอยู่กับพวกเขาอีก ฉันคิดว่าฉันจะหาบ้านเช่าอยู่ จะได้ไม่ต้องเจอหน้าเขาอีก
อืม ฉันว่าช่วงเนี้ยแกต้องเข้มแข็งให้มากๆนะถ้าแกยิ่งยอมพวกเขาอ่ะพวกเขาก็จะยิ่งได้ใจ ฉันว่านะ แกหางานทำไหมไม หางานทำพอเรามีเงินพวกเขาอ่ะ ก็จะฟังเรา พอฟังเราเสร็จนะแกก็จะได้ไม่ต้องโดนกดหัวอยู่แบบนี้ไง
แล้วแกจะให้ฉันทำยังไง ฉันน่ะไม่ได้ทำงานมานานแล้วนะ จะไปหางานทำตอนนี้ได้ยังไงอะ ฉันก็ไม่รู้ว่าที่ไหนเขาเปิดรับบ้างอีกอะ
อืม อ๋อฉันมีอยู่ที่ที่หนึ่ง เดี๋ยวยังไงอ่ะเดี๋ยวฉันจะพาแกลองไปดูนะโอเคไหม
แก อยู่ๆแม่ผัวฉันก็โทรมา
ได้ได้ยังไงแกก็เคลียร์กับแม่ผัวแกก่อนละกัน
อ่ะโอเคแก งั้นเดี๋ยวฉันไปรับสายเขาก่อน ไงคะ
นี่นางมายแกรีบกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ หลานชายฉันหิวข้าวมากเลยนะ ถ้าแกไม่รีบกลับมาภายใน10 นาทีแล้วก็แกได้โดนฉันตบหน้าแกหงายแน่
ฉันไม่กลับไปหรอก แล้วก็ไม่คิดจะกลับไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วย ไม่ใช่แค่10 นาทีนะแม่10 วัน ฉันก็ไม่กลับไปทั้งนั้นแหละ ฉันเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าถ้าเกิดฉันไม่กลับไปเนี่ย แม่กับตองจะมีปัญญาหาอะไรกินเองไหมที่ผ่านมาเนี่ยงานบ้านอะไรก็โยนให้ฉันทำหมด ถามจริงๆเถอะไม่มีมือมีตีนเป็นของตัวเองกันเลยหรือไงฮะ
แกกล้าดียังไงมาพูดจากับฉันแบบนี้ แกรู้ไหมว่าแกกำลังพูดกับใครอยู่หืมถ้าฉันเจอหน้าแกนะ ฉันจะตบแกไม่ต่ำกว่า10 ครั้งเลย ไม่ทำงานให้ และแกยังไม่คลอดลูกชายให้บ้านนี้อีก แกยังมีหน้ามาพูดอะไรอีก ถ้าไม่เพราะลูกชายฉันคอยห้ามแล้วก็ฉันไล่แกออกจากบ้านไปนานแล้ว ดีนะ ฉันให้แกคอยรับใช้ฉันกับตอง ก็ถือว่าบุญโขแล้ว แกนี่นะแกยังจะมาปากเก่งอีกเหรอ
โอ้โห บุญขอค่ะแม่ ตลกสิ้นดี นี่ฉันถามจริงๆนะคะ แม่เนี่ยคอยรังแกฉัน ทำตัวเป็นคุณหญิงคุณนายให้ฉันเป็นคนคอยรับใช้แม่กับตองมาตลอดเนี่ยฉันต้องขอบคุณอย่างนั้นนะคะ บ้าไปละฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
ฉันบอกแกไว้เลยนะถ้าวันนี้แกไม่รีบกลับมาแล้วก็แกโดนฉันอัดเละแน่
ฉันไม่กลับยังไงเนี่ยฉันก็ไม่มีทางกลับไปที่นั่นเด็ดขาด เอาจริงๆนะแม่ตั้งแต่ฉันแต่งงานเข้าบ้านแม่ไปเนี่ยฉันก็ทำตัวมีมารยาทกับแม่มาตลอด แต่แม่เนี่ยไม่เคยสนใจในสิ่งที่ฉันทำให้เลยไม่เคยมองว่าฉันเป็นคนดีเลยสักนิดเดียว และยิ่งในตอนที่ฉันคลอดลูกสาวออกมานะ แม่เอาแก้วน้ำเขวี้ยงใส่หน้าฉันเนี่ยฉันยังต้องทนเลยสุดท้ายแม่ก็ไม่ยอมรับผิดด้วยซ้ำตอนนั้นจับไม่ได้เพราะแม่หนีไปแต่พอตอนตองคลอดลูกชายออกมาแม่กลับหัวเราะดีใจลั่นบ้านมีความสุข <laughs> ตอนที่ฉันอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยแม่ไม่เคยมาเยี่ยมฉันที่ห้องคลอดเลยสักครั้งเดียว กลับบ้านมาเนี่ยแม่ก็ให้ฉันอดข้าวอดน้ำทั้งวันต้องรอทีมกลับบ้านมาฉันถึงได้กินข้าว จิตใจแม่ทำด้วยอะไรฮะแต่กับตองเนี่ยแม่กลับดูแลอย่างดีเอาของดีๆให้ตองกินหมดส่วนฉันน่ะได้กินแต่ข้าวต้มเปล่าๆ ต่อหน้าทีมแม่ก็ทำเป็นดูแลฉันแต่ลับหลังทีมเนี่ยแม่กลับเอาน้ำลายถมใส่ข้าวให้ฉันกินคอยรังแกฉันให้ฉันทำงานบ้านให้ฉันยกโต๊ะให้ฉันทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ ขนาดที่นอนของตองอะแม่ยังให้ฉันซักผ้าให้ตองเลยอะ เอาเป็นว่าฉันขอบอกเลยนะฉันจะไม่ทนกับความรู้สึกแบบนั้นอีกแล้วและฉันก็ไม่ยอมให้แม่กับตองกดขี่ข่มเหงฉันอีกแล้วฉันจะไม่มีทางกลับไปบ้านหลังนั้นอีก
นี่แกจะบ่นเล็กหนาฮะ แม่เขาเนี่ยก็แค่ให้แกกลับมาทำกับข้าวให้พวกเราถ้าเป็นบ่นยืดยาวอยู่ได้คนที่มีแต่พลังลบๆแบบแกนะไม่มีใครเขาอยากคบด้วยหรอก
ถ้าไม่อยากคบก็ไม่ต้องคบสิฉันก็ไม่ง้อหรอกนะและฉันจะขอบอกอะไรหน่อยนะ คนอย่างแกเนี่ยน่าคบมากหรือไงฮะตองตัวแกเองอะไม่สมควรเป็นแม่คนเลยด้วยซ้ำคลอดลูกออกมาเนี่ยก็ไม่มีทางเลี้ยงเขาจนได้ดีหรอกลูกแกเนี่ยไม่มีวันเจริญไม่มีทางมีอนาคตแน่นอนถ้ามีแม่แบบแก
แม่คะแม่ดูมายมันพูดสิคะนี่มันพูดเกินไปแล้วนะคะมันกล้าว่าหลานชายแม่ว่าไม่มีอนาคตเลยนะคะแม่ต้องจัดการมันค่ะ
ไม่ แกรีบกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะแกนี่มันเก่งมากจริงๆเลยแกกลับมาเมื่อไหร่อะฉันจะฉีกปากแกแหกเลย
ฉันไม่กลัวหรอก ไม่น่ารับสายเลยเสียเวลาชีวิตมาก
นี่นางไม้นางไม้ แกกล้าวางสายใส่ฉันเหรอ ฉันเจอแกนะฉันจะตบแกหน้าแหกเลย
โอ๊ยแม่นี่เราจะกินอะไรกันนะแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกลูกงั้นเดี๋ยวรอทีมกลับมาก่อนแล้วกันนะ
นี่หิวจะตายอยู่แล้วนะคะแม่
ทีมกลับมาแล้วเหรอลูกทีมนั่งก่อนสิลูก ทีมแกต้องจัดการเมียแกให้แม่นะแม่เนี่ยแทบจะเป็นลมอยู่แล้วแม่พูดอะไรมันก็เถียงแม่ตลอดเลยแถมมันยังด่าแม่ว่าแม่หน้าด้านอีกนะแกเนี่ยนะเลือกเมียแบบนี้มาได้ยังไงฉันเนี่ยไม่น่าให้แกแต่งงานกับมันเลยฉันก็โคตรเสียใจเลยที่เอามันเข้าบ้าน
แม่ครับ ผมไม่เชื่อที่แม่พูดนะครับ ผมว่าแม่เนี่ยต้องใส่ไข่เพิ่มแน่นอน ภรรยาของผมเนี่ยเขาเป็นคนที่นิสัยดีมากนะครับแม่ แต่ผมฟังจากที่แม่พูดเนี่ย ทำไมเธอถึงกลายเป็นอีกคนไปล่ะครับ ไม่รู้อะ ผมจะไม่ฟังคำพูดแม่ข้างเดียวครับ ผมจะรอฟังจากปากไม้ด้วย ว่าแต่ตอนนี้ไม้อยู่ไหนครับ ผมอยากรู้ว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้น
ฉันแก่ป่านนี้แล้วแกยังคิดว่าฉันโกหกแกอีกเหรอแหมดันไปคลอดลูกสาวให้แก ฉันก็โกรธมากพออยู่แล้วและดูสิตอนนี้ยังไม่เคารพฉันอีกแกเลิกกับมันไปเลย
มันจะเกินไปแล้วนะครับแม่ ไอเด็กที่แม่พูดถึงเนี่ยเขาคือลูกของผมนะครับ แม่ แล้วนี่มันปีไหนแล้วอะ ทำไมความคิดแม่ยังโบราณแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือว่าลูกสาวเนี่ยเขาเท่าเทียมกันนะครับแม่ และไม่ว่าลูกจะเพศไหนเนี่ยผมก็รักลูกครับ และผมเนี่ย ไม่มีวันทิ้งมายแน่นอน และที่ผมฟังจากที่แม่พูดมาเนี่ย มายเขาคงหนีไปแล้วใช่ไหมครับแม่ ไม่งั้นเนี่ยผมคงเจอมายแล้ว ตอนนี้ผมไม่อยู่เนี่ยแม่กับตองรังแกมายใช่ไหมครับ
นี่พี่พูดเพ้อเจ้ออะไรของพี่ฮะ เอาจริงๆแล้วภรรยาพี่ต่างหากที่ก่อเรื่องแล้วก็มารังแกพวกเราเนี่ย และฉันก็ยืนยันได้เลยนะว่าสะใภ้อย่างเขาเนี่ยเป็นสะใภ้ที่นิสัยไม่ได้เรื่องเอาสักอย่างเลย ดูสิ อยู่บ้านก็เอาแต่เอะอะเสียงดังใส่แม่พอถึงเวลาทำกับข้าวกินเนี่ยก็ไม่มาทำกับข้าวให้พวกเรากิน นี่ตอนนี้ฉันกับลูกชายฉันนี่หิวจะตายอยู่แล้ว แม่เขาก็หิวเนี่ย
ใช่ตองนั้นเราไปทำกับข้าวกินกันไหมลูกเห็นหลานชายแม่บ่นว่าหิวข้าวตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วแล้วนะ
นี่ พวกแม่เนี่ย ต้องให้ภรรยาผมดูแลทุกอย่างเลยเหรอครับ อยากกินอะไรเนี่ยทำไมไม่ทำเองของในบ้านมันก็มีอ่ะแม่ ต้องรอให้ภรรยาผมทำทุกอย่างเลยเหรอครับ ภรรยาผมเนี่ยเขาดูแลบ้านทุกวันเขาเหนื่อยมากนะครับเขาต้องการการพักผ่อนนะ แล้วส่วนตองเนี่ย ตองก็มีบ้านของตัวเองทำไมถึงมาบ้านเราบ่อยขนาดนี้ครับ ผมเห็นมานานมากแล้วนะครับ แล้วส่วนแม่เนี่ย แม่ก็อยู่บ้านนี้อย่างสุขสบายอ่ะแม่ไม่ต้องทำงานบ้านอะไรเลย ภรรยาผมเนี่ยเขาจัดการงานบ้านทุกอย่างเขาเหนื่อยมากนะครับแม่ แต่เขาเนี่ยก็ยังห้ามไม่ให้ผมพูดอะไรทั้งนั้นน่ะ เขาคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยแม่ต้องเห็นใจเขาบ้าง แต่มันก็ไม่เลยอ่ะ นานวันเข้าเนี่ย แม่เอาแต่เหยียบย่ำความรู้สึกของไมค์เขา จนตอนเนี้ยไม้เขาหนีไปอ่ะแม่ เรื่องมันเกิดขึ้นขนาดนี้แล้วอ่ะ แม่กับตองเนี่ยยังกล้าอยู่บ้านหลังนี้อีกเหรอครับ ส่วนตอง แกเนี่ย ใครให้สิทธิ์แก มาใช้ภรรยาของฉันเหมือนคนใช้แบบนี้ แกเนี่ยเหมือนกับปิงนะที่มาเกาะบ้านของฉันเนี่ยต่อจากนี้ไปเนี่ยแกไม่ต้องอยู่บ้านนี้ละ ผมอุตส่าห์ให้โอกาสพวกคุณสองคนเนี่ยอยู่บ้านนี้แบบสบายๆ แต่พวกคุณเอาแต่สร้างปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่มีอารมณ์ที่จะให้พวกคุณอยู่บ้านหลังนี้ละ พวกคุณรีบเก็บข้าวของแล้วออกจากบ้านนี้ไปนะครับ
นี่ทีมแกจะไล่ตองออกไปได้ยังไงแล้วใครล่ะใครจะมาเป็นคนดูหลานชายให้ฉัน
ถ้าหลานชายอยู่บ้านนั้นไม่ได้เนี่ย ก็ไปนอนข้างถนนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ผมตามใจพวกคุณมากเกินไปแล้ว แล้วคนที่ต้องออกไปเนี่ยไม่ใช่แค่ตองนะครับแม่ แต่ก็คือแม่ด้วย แม่อยู่บ้านหลังเนี้ย จนแม่สบายมากเกินไปถ้าแม่รักตองกับหลานมากเนี่ย แม่ก็ไปอยู่กับพวกเขานะครับเพราะถ้าแม่ยังไม่สำนึกเนี่ย แม่คงอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้แล้ว แล้วถ้าไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีกนะครับ ถ้ากลับมาเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะเอาข้าวของของพวกคุณเนี่ยโยนออกไปนอกบ้านและให้ไปนอนข้างถนนครับ แต่ว่าตอนนี้ รีบไปเก็บข้าวของ และรีบออกจากบ้านไปครับ
ไปตองไม่ต้องไปอยู่บ้านมันหรอกไปลูกไปกับแม่เลย
ทุกคนครับ ถึงเขาจะเป็นแม่ผม แต่ถ้าเขาไม่มีมารยาทแล้วก็ไม่เคารพคนอื่นแบบนี้ ก็ต้องเจอแบบนี้ ทุกคนเห็นด้วยกับผมไหมครับ แต่ยังไงเนี่ย ผมฝากกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ได้มายกลับคืนมาด้วยนะครับ
หืมตองกลิ่นอับลอยมาเลยอะลูก
โอ้ย เหม็นอับชื้นขนาดเนี้ย ต้องไม่เข้าไปหรอกค่ะ
เอ้าตองแล้วตองจะให้แม่ทำหรือไงแม่ทำไม่ไหวหรอกบ้านโทรมซะขนาดเนี้ย
เธอจะว่าไปก็เริ่มหิวแล้วนะคะแล้ววันนี้เราจะทำอะไรกินดีอะคะแม่
ตองแล้วแกจะให้แม่ทำเองอย่างนั้นเหรอแกก็ทำเองสิ
โอ้ย จะให้ทำได้ไงอะคะต้องทำอะไรไม่เป็นหรอกปกติอยู่บ้านมายก็เป็นคนทำไม่ใช่หรอ
เฮ้ย มันรู้ซึ้งตอนนี้นะตอนที่เราอยู่กับมายอะเราไม่ต้องทำอะไรเลยกลับมาก็มีข้าวสวยกินร้อนๆแถมบ้านก็สะอาดกิ๊บเลย โอ้ยแต่คิดตอนเนี้ยมันก็สายเกินไปแล้ว อะ ตองงั้นเดี๋ยวแม่โทรหาทิมก่อนนะลูก โอ๊ย ทีมไม่รับเลยเหรอลูก เดี๋ยวแม่โทรใหม่นะ โอ้ยทีมรับสายแม่สักทีสิลูก โอ้ย โอ้ย แม่อยากขอโทษมายอะลูก แล้วอย่างเงี้ยแม่จะขอโทษมายยังไงอะ
จะเอาไงคะเนี่ยใครจะทำความสะอาดเนี่ย สกปรกขนาดนี้ ใครจะอยู่อะ
ครั้งนี้ ผมต้องหามายให้เจอ ผมเคยปล่อยครอบครัวเล็กๆของผมเนี่ย พังเพราะความลำเอียงของแม่มาแล้ว แต่ต่อจากนี้ ผมจะปกป้องเธอกับลูกเนี่ย ให้ดีที่สุด